สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับสำหรับ ท่านใดที่ ซื้อหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อหลอดไฟที่ใช้งานพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าพลังงานทดแทนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นช่างนะครับ มีหน้าร้านนะฮะ มีหน้าร้าน แล้วก็ประสบการณ์ มากกว่า สิบ ปีนะครับ ในการซ่อมนะครับ ก็จะมา บอกกล่าวนะครับ หรือว่ามาแนะนำนะครับ คือผมก็ทดลองสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สั่งมาเกือบจะ สิบ รุ่นนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์นะครับ ว่ารุ่นไหนใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ห้า นะฮะ ที่ ผมเรียงลำดับไว้นะครับ ว่าที่ซื้อมา สิบ รุ่น รุ่นไหนดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ให้อยู่ ห้า แต้มนะครับ จาก สิบ แต้ม แต่ว่าการใช้งานก็กำลังดูอยู่นะครับ ถ้าการใช้งานคุ้มทุนนะ รุ่นนี้นะครับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะ คุ้มทุนผมตั้งไว้ที่ สาม เดือน ห้า เดือนแค่นี้นะครับ ถ้าเขาทำงานเต็มประสิทธิภาพก็ให้ สิบ แต้มนะครับ อ่าโอเคมาดูนะฮะว่าเขามีอะไรบ้างนะครับอ่ะสเปคนะครับของหลอดนี้นะครับของชุดนี้นะฮะของชุดนี้นะครับ อ่ามาดูนะครับ หนึ่งห้าศูนย์นี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟที่ใช้หลอด แอล อี ดี นะฮะ มีรีโมทให้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ ระบบที่เขาทำมาคือเป็น auto switch นะครับ สามารถกดเป็น auto ได้ ก็คือเวลา มีแสง ดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะดับ ถ้าพอเวลามืดนะครับ ก็จะติดเองนะฮะ คร่าวๆนะครับ แผงนะครับขนาด แผงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แผงก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับ ก็มีความใหญ่พอสมควรนะมาดูของจริงนะฮะ ที่ติดตั้งไปแล้วจะเป็นตัวนี้นะครับหลอดนี้นะฮะ คือตอนนี้กำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ ชาร์จไฟก็จะมี แอล อี ดี สีแดงนะครับ ติดกระพริบแบบนี้ทั้งวันนะครับ พอมาดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้ยังสว่างอยู่นะฮะ ยังสว่างอยู่ก็ไฟยังไม่ติดนะครับ แผงนะครับ แผงติดอยู่บนหลังคานะครับ แผงติดอยู่บนหลังคา ก็ค่อนข้างจะ ดีนะครับ ใหญ่ดี ติดให้แน่นหนานะครับ เวลาลมมาจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จากที่ทดลองนะครับ ใช้งานดูนะครับ เจ้าชุดนี้ก็ ถือว่าติดนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ก็เริ่มติดแล้วนะครับ สว่างไปจนถึงประมาณตีสามตีสี่ นะครับ ถ้าวันไหนแดดแรงๆนะครับ สว่างจนถึงตีห้านะครับ ถือว่าสว่างแบบคงที่นะครับ แล้วก็หรี่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงตีห้า ก็ผมมองว่า คุ้มค่ามากๆนะครับ ที่แรกคิดไว้ว่าประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ โอเคแล้วนะครับ พอพอดีผมขับรถไปตลาดนะครับ ตอนเช้า ต้องไปแต่ตีสามก็ยังติดอยู่นะครับ กลับมาตีห้าก็ติดอยู่นะครับ ก็จะหรี่ลงดับไปจนถึงหกโมงเช้าก็จะดับไปเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ จะ ต้องการความสว่างหรือว่าติดนานๆนะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่น สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์นะครับ ราคาก็จะเพิ่มเป็น ห้าร้อย เจ็ดร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่า ดีนะครับผมผม แนะนำว่ามันดีนะครับ รีโมทนะครับรีโมทก็จะเป็นตามตัวอย่างนะครับ รีโมทเป็น แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับอยู่ในบ้านนะครับ มีโหมดอะไรบ้างมาดูนะครับก็จะมี auto นะครับข้างบนสุดสีแดง มีตั้งได้สามชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วก็สว่างจ้าสุดแล้วก็รีได้ มี on และ off นะครับรีโมทใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ลักษณะหลอดก็จะเป็น หูเกี่ยวแบบนี้นะครับ จะทำการติดตั้งอยู่ด้านบนนะฮะ แบบนี้นะครับซูมให้เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับว่าผมติดตั้งแบบไหนนะครับ เป็นตะขอแล้วก็รัดด้วย cable tie นะฮะ ซื้อมาหลายรุ่นนะครับติดอยู่หลังบ้านด้วยติดอยู่ทุ่งนาก็มีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ฝากกด ถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลไหนที่ผมอธิบายยังไม่ครบก็ แนะนำมานะครับผมก็จะได้เพิ่มเติมให้นะครับเพราะเกรงว่าคลิปจะยาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ